กล่องมาเลยเหรอ
ฮะ
ใส่กล่องมาเลยเหรอ
ทำไม
ดูสภาพกล่อง
<laughs>
ใส่ได้ไหมเนี่ย
นั่นแหละสิ
สั่งอะไรมา เป็นไง โอ้ทำไมดูเล็กจังวะ
เออ เฮ้ยว่ามันอาจจะใส่ได้ก็ได้นะ มั้ง
ได้ไหม
นี่ไซส์39จริงปะวะ
อ้าว เขาบอกมันจะคับตรงปลาย
เหรอลอง
เท้าบานปะล่ะ ต้องพวกเท้าเรียว
เฮ้ยแล้วมาคนผอมละ
มันสูงจังพันลองโอ้โหอะไรเนี่ย เสริมส้นเหรอ โอ้โหเสริม รองเท้าผ้าใบนะเสริมส้นขนาดนี้
ว่ามันก็มี
อือหือ
ถ้ามันจะสูงขนาดนี้นะ
ไม่เอาถุงเท้ามาลองก่อนเลย
เดี๋ยว มันต้อง
สภาพเป็นไงรองเท้า
สภาพดีแต่จะใส่ได้หรือเปล่าก็แค่นั้น หนูต้องมานั่งผูกเชือกรองเท้าใหม่ด้วยเนี่ยนะ
ราคา 200เท่าไหร่นะ203 บาท
โอ้ยอายุมันต้องมานั่งผูกเชือกรองเท้าใหม่ <laughs> มันใช่ไหมเนี่ย
203 บาทจากลาซาด้า ตรงนี้แตกนิดนึง
เสียดายคู่สีขาว
ดีแล้วแหละมันนั่นมันดูไม่ทนมันดูเป็นพลาสติกนะ
มันเป็นยาง
มันนานมาแล้วนะอายุเห็นนานแล้วคู่นั้น
เหรอ
สงสัยมันเลิกผลิตแล้ว สภาพทั่วไป ตามราคา
เมื่อวานไปเอ็กโปมา รองเท้าแบบเนี้ยสวยมากเลย
เท่าไหร่
100 กว่าบาท
ไอ้นี่ ชานมชาเย็น
<laughs> ไม่เสียตังค่าส่งแค่เสียแค่ค่ารถ
นมสดน้ำผึ้งนมสด
ไม่ดิค่ารถไม่เสีย
ชาเขียว
ตัวเนี่ย
ไม่ต้องรัดจนสุดก็ได้เดี๋ยวหนูไปเอารองเท้าก่อน
โยเกิร์ตสตรอเบอรี่น้ำไอ้แคนตาลูป
ยายหนูไปเอารองเท้าก่อน
ส้ม
ชามะนาว
แตงโม
เฮ้ย
ไม่ใช่58ไม่ใช่
เปื้อนดิน
258
เอาผ้าคอไว้ คล้องคอโอ้โหเปื้อนแล้ว
ยืมคอหน่อย
เปื้อนแล้วเนี่ย
มันคือยี่ห้ออะไรอ่านไม่ออก
ไม่รู้มันเนี่ยกล่อง
โม
เป็นร้านมัน
อะไรอ่ะ